ณหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ห่างไกลความเจริญ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ คุณนักข่าว คุณคงเป็นคนที่จะมาทำข่าวผีกระสือใช่ไหมครับ ครับ เราจะมาค้นหาความจริงที่ว่า ผีกระสือมีจริงหรือเปล่านะครับ ดีครับ พวกเราจะได้อุ่นใจ ถ้าเราเปิดเผยตัวตนมันได้ เอาล่ะ เดินทางมาสักไกล เชิญที่บ้านผมกันก่อนเถอะครับ ทุกท่าน ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ ที่บ้านตาสุก เราสงสัยบ้านอยู่หลังหนึ่ง หลังจากมีคนมาแจ้งนะครับ เราเลยวางแผนว่า จะไปดูกันว่ามันจริงไหมนะครับ ดีครับ งั้นทางผมจะได้เตรียมตัวกันเลย อีก2 วันนะครับ ดื่มน้ำก่อนค่ะอ้อคุณยังไม่ได้ดื่มน้ำดื่มท่าอะไรเลย ขอโทษทีครับ อุ๊ย น่ารักจัง เชิญดื่มน้ำค่ะ ของพี่ผู้หญิงแก้วนี้นะคะ ขอบใจนะ ไม่เป็นไรค่ะ ลูกใครจ๊ะหนู ขอบใจนะ แต่หนูเป็นลูกใครล่ะจ๊ะ อ้าว ไปซะแล้ว เอาเธอเรามาคุยกันต่อเถอะครับ ในคืนนั้น ถ้าแมนมากับเราด้วย ก็คงสนุกกว่านี้นะ ว่าไหมพวก เอ แต่ว่าเม คุณรู้ได้ยังไงว่า ที่นี่มีกระสืออยู่ เหมือนคุณเคยอยู่ที่นี่เลยแฮะ เอาเวลาไปเตรียมเรื่องจับกระสือเถอะค่ะเอก เรื่องอื่นอย่ามาถามเมเลยนะคะ โอเคครับเม ณกระท่อมหลังหนึ่งไม่ไกลมากนัก เอาไปให้แล้วใช่ไหม จ้ายายจำไว้นะเดือนพรุ่งนี้ยายจะไม่อยู่แล้ว เดือนต้องไปหาตาที่บ้านเหนือแล้ว อย่ากลับมาที่นี่อีก ทำไมล่ะจ๊ะยาย ให้หนูเป็นเหมือนยาย และอยู่กับยายไม่ได้หรอ ไม่ได้จ้ะเดือน ยายรักเดือน ยายไม่อยากให้ใครมาเป็นเหมือนยาย เชื่อยายนะจ๊ะทำตามที่ยายบอกนะจ๊ะเดือน ค่ะยาย เดือนก็รักยายค่ะจ้ะคืนวันนัดพบ หลังนี้แหละครับที่พูดถึงบรูน่ากลัวจังเลย ในบ้านมีแสงไฟด้วย แสดงว่าน่าจะมีคนอยู่ ผมจะเริ่มถ่ายบ้านก่อน แนะนำทุกคน จากนั้นเราค่อยเดินเข้าไปกันนะครับ ก็ดีครับ ชูโอเคไหม ระหว่างนั้นเองปะผีกระสือ ไอ้พวกอยากรู้อยากเห็นไม่เข้าเรื่อง แกอย่าอยู่อีกเลย เพียงไม่นาน ผียายกระสือได้สังหารคนไป4 คน ส่วนตาสุกนั้นช็อกหัวใจวายตายไปเอง ทางด้านเอก อะ นั่นเสียงของเมนี่ เรามีปืนอยู่ด้วย เราต้องไปช่วยเม ทางด้านเม เฮ้ย เราคงหนีพ้นแล้วล่ะ แน่ใจหรือนางเม ออกไปนะ อย่ามายุ่งกับฉัน ฉันไม่รู้จักแก ออกไป แกคิดหรือว่าฉันจะจำแกไม่ได้ ที่แกทำหน้าทำตามาใหม่น่ะ ฉันยังจำแกได้เสมอ นางเม ออกไป โอ้ย นี่แกกล้าทำกับฉันหรือ ฮึ ฉันเสียใจจริงๆ ที่ฉันทนรอแกกลับมา หวังว่าแกจะรับฟังฉัน ฉันหวังแค่ให้แกยอมรับฉัน ว่าฉันเป็น ยอมรับหรือ ให้ฉันยอมรับว่าฉันมีแม่เป็นกระสือเนี่ยนะหรือ ฉันไม่ยอมรับ ได้ยินไหม ฉันไม่ยอมรับ ถึงฉันจะเป็นกระสือ แต่ฉันก็ไม่เคยคิดจะให้แกเป็นเหมือนฉัน แต่ฉันก็รู้ดีว่าฉันคิดผิด ที่รอให้ลูกของตัวเอง พาคนมารุมฆ่า ซ้ำยังถูกลูกรังเกียจ ถึงขนาดทำกับแม่อย่างนี้อีก ฉันเสียใจจริงๆ ที่ฉันมีลูกสารเลวอย่างแก นางเม เมครับ เม เม กระสือ นั่น ยิงมาเลยค่ะ เอก ยิงเลยค่ะ เมครับหลบไป ปัง ปัง จบสิ้นกันสักที สายพันธุ์กระสือ ค่ะ ขอเข้าไปดูหน่อยนะครับ เอ้ย มันจบแล้วครับเม ไม่มีกระสืออีกต่อไปแล้ว เอ๊ะ ดอกไม้จากปากผีกระสือนั่น คุ้นๆเหมือนกับ เท่าที่รู้มา กระสือจะส่งต่อทายาทกัน โดยผ่านทางน้ำลาย ใช่ มันเหมือนกับดอกที่อยู่บนแก้วน้ำเม ที่กินเมื่อวาน เมครับ ว่าไงคะ เอก โธ่ไม่นะเม ไม่ ไม่ จบแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณค่ะ